ได้ข่าวว่าพี่เป็นคนที่ปิดตัวมาก และน้อยครั้งด้วยที่จะให้สัมภาษณ์
ห้าปีให้หลังนี่ลูกจะไม่มีการสัมภาษณ์เลย
พี่กำลังจะบอกว่าธุรกิจนี้ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วอย่างนี้เหรอครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
อ๋อ
แต่เดิมเนี่ยทำมาตั้งแต่สมัยอยู่ไหหลำอากงไหหลำตอนหลังเนี่ยก็คือมามาอยู่นราธิวาสแล้วก็มาทำเป็นร้านยาจีน
ปรุงยา
ใช่ปรุงยา
มีลิ้นชัก อะไรอย่างเงี้ยนะ
ขายใช่ขายยารังนกปรุงยาขายของป่าคือร้านเล็กๆสมัยก่อนเนาะก็เป็นร้านขายของชำแล้วก็มีทำธูป
ถ้านับตั้งแต่บรรพบุรุษนี้กี่ปีครับ
ถ้าแบบอากงมาถึงเนี่ยก็คงจะแปดสิบ
แปดสิบปี
ถ้านับถึงอากงนะครับ
อันนั้นคือความเป็นมาแต่พอ
ครับ
as a brand ที่มันดูทันสมัยขึ้นร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น มันดูพัฒนาต่อยอดที่คนยุคใหม่รุ่นใหม่เข้าถึงได้เนี่ย
ในยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปี
โดยประมาณ
ใน ยี่สิบ กว่าปีธุรกิจนี้เติบโตต่อเนื่องไหมครับ
ต่อเนื่องนะครับ
สิบห้า สาขานี้ในประเทศหมดเลยไหมครับ
ในประเทศหมดเลยครับ
แล้วมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดกี่ เอส เค ยู แล้วครับ ปัจจุบันนี้
โอ้ยเยอะนะถ้าปัจจุบันเนี้ยมีสักประมาณยี่สิบสี่ item เนาะ item หนึ่งไปอยู่ห้าสิบกลิ่นแล้วกันห้า สอง สิบก็เป็นพันนะเยอะมากเยอะมาก
โอ้
เป็นภาระหนักบ่ามากนะ เอส เค ยู เยอะๆเนี่ย
ขวดโหลคืออะไรครับพี่
เป็นขวดโหลผสมน้ำหอมเก่าของเรา
สูตรทุกสูตรพี่ผสมเองไหมครับ
ไม่ใช่ครับก็จริงๆตอนเริ่มต้นผสมเองแต่หลังๆเริ่มจ้าง perfumer มืออาชีพเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่มันใหญ่ขึ้นเป็นมืออาชีพขึ้นแล้วก็มีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น
มีแลบไหมครับ
มีแลบที่ออฟฟิศแล้วกำลังจะขยายใหญ่ที่โรงงานใหม่
ปัจจุบัน KARMAKAMET มีคู่แข่งเยอะไหมครับ ในโลกเลยแล้วกัน
ถามว่าเรามีคู่แข่งไหมเราไม่มีเพราะแข่งกับตัวเองแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะเราก็เลยไม่มองใครเป็นคู่แข่งเรื่องจริงเป้าหมายที่เรามองเนี่ยมันคนละเรื่องกับสิ่งที่เขาทำกันเลยแหละจริงสิ่งหนึ่งที่ KARMAKAMET มีลักษณะจำเพาะไม่เหมือนที่อื่นก็คือว่าไม่ทำตามเทรนด์แล้วก็ทำในแบบของตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าเรารักเรานะครับตั้งแต่ลูกค้าวันแรกจนวันนี้ลูกค้าก็จำเราได้เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถามว่าเรามีคู่แข่งไหมไม่มีแต่ถ้าถามคนอื่นเขาอาจจะมีเพราะเขาเห็นว่าเป็นกลิ่นเหมือนกันและเป็นเรื่องเดียวกันเพราะเป็นเรื่องกลิ่นกลิ่น ผู้คนทั่วไปอาจจะเน้นสาธยายเรื่องกลิ่นหอมแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยกลิ่นหอมมันเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทั้งหมดกลิ่นทุกชนิดมันดีหมดกลิ่นอับกลิ่นเชื้อรากลิ่นซีเมนต์เราสนใจกลิ่นทั้งหมดเพราะจริงๆเราไม่ได้มองกลิ่นเป็นเรื่องของฉันและบุคคลที่สามเรามองกลิ่นเป็นเรื่องของการประโลมข้างในของตัวเราเองแล้วก็นั้นความหอมของทุกคนนี่มันไม่เหมือนกัน
พอพี่พูดเรื่องนั้นนะผมแอบเข้าใจเล็กน้อยนะ
อืม อืม
ว่ากลิ่นอับกลิ่นอะไรทุกอย่างดีหมดเพราะว่าทุกกลิ่นสร้างความรู้สึกใช่ไหม
อืมอืม ใช่ใช่เพราะกลิ่นมันทำงานกับสัญชาตญาณและโดยไม่ต้องพูดคือลิ้นเราเนี่ยมีต่อมรับรสประมาณ
อ๋อ
แปดพัน แต่จมูกนี่มีห้าสิบล้านนะในความห้าสิบล้านนี่มันทำงานกับระบบเส้นประสาทเราอย่างที่แบบอัตโนมัติโดยเราไม่ต้องพูดเลยอย่างผมทำเรื่องกลิ่นแต่ผมกลับไม่ได้ชอบกลิ่นแบบกุหลาบหรือว่าอะไรอย่างนี้กลิ่นที่ผมชอบคือกุหลาบแล้วต้องกุหลาบของแป้งหอมยาเล่ด้วยแป้งหอมยาเล่ตอนเด็กก็เป็นกลิ่นของแม่
เออ
แม่จะทาแป้งหอมนี้ตอนเย็นแล้วก็กลิ่นอับของไม้เพราะว่าเป็นเมืองใต้เนาะก็เป็นเมืองเมืองฝนและเมืองป่ามันจะมีแบบ ร้านที่เขาตากไม้ยางอ่ะเราก็จะได้กลิ่นเนี้ยเราได้กลิ่นนี้ตลอดเวลาเพราะในสองกลิ่นนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วมันใช่กลับไปบ้านเราได้กลิ่นนี้สบายใจ
อ๋อแปลว่าถ้าพี่ได้กลิ่นคล้ายๆนี้หรือกลิ่นนี้ที่ไหนจะนึกถึงบรรพบุรุษพี่
ใช่ ใช่นี่เรามองถึงกลิ่นในมิตินี้เราไม่ได้มองเรื่องกลิ่นหอมกลิ่นหอมมันเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม แสดงว่ากลิ่นที่ประทับใจกลิ่นที่สบายใจสำหรับพี่คือความทรงจำ
ใช่ถูกต้องครับ
อ่ะแล้วกลิ่นใหม่ล่ะครับ
กลิ่นใหม่ก็เป็นความทรงจำใหม่
อ่า
เพราะนั้นการเลือกกลิ่นใหม่ก็อยู่ที่ว่าเราเลือกเลือกอยู่ใครและสภาวะอารมณ์เราเป็นยังไง กลิ่นเก่าๆถ้าเบื่อแล้วแค่ปรับปรุงมันได้แล้วก็อันนึงที่ทำให้เราภาคภูมิใจในตัวเองมากๆแล้วเราถือว่าเราประสบความสำเร็จนะเราไม่ทำ beauty เลยแล้วไม่เคยทำแต่วันแรกจนวันนี้ด้วยนะ
อืม
เพราะว่านี่คือเป้าหมายของเราที่ซ่อนอยู่
อืม
แต่เราจำเป็นต้องใส่คำว่าเครื่องหอมเพราะว่าเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเราจำเป็นต้องเรียกว่าเครื่องหอมเพราะมันไม่มีภาษาให้มัน
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
เราอธิบายสิ่งที่เราอยากทำไม่ได้อะในยุคนั้นมันไม่มีแบรนด์เครื่องหอมไม่มีแบรนด์ที่เข้าไปในร้านแล้วมีแต่เรื่องกลิ่นเราก็เลยใส่ว่าเครื่องหอม
อืม
KARMAKAMET ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้